เดี๋ยววันนี้พาชมบุญกฐินเนี่ยครับ บุญกฐินของประเทศไทยเรา นี่ก็จะมีโรงทานนะ <laughs> วันที่ผมมาถ่ายนี่คือเป็นของวัดบ้านม่วงครับอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี งานกฐินก็จะมีโรงทานนะครับก็จะคึกคืนหน่อย โรงทานที่นี่ก็ของก็กินฟรีหมดนะครับ1 ปีก็จะมีครั้งหนึ่งในแต่ละวัดเนาะ นานทีก็จะจัดกันสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการร่วมแรงร่วมใจกัน กับ ศาสนิกชนชาวพุทธ โอ้ย มีร้านค้านี่หลายสิบร้านเลย มีหมูกระทะด้วย <laughs> ข้าวเหนียวสังขยา มีกาแฟเพื่อสุขภาพ ก็รู้สึกอบอุ่นดีนะครับ จริงๆผมก็อยากไป ดูวัดหลายๆวัดเนาะที่อยู่ในประเทศไทยอะ ว่ามันมีที่ไหนบ้างที่จัดลักษณะแบบนี้แล้วเขาจัดกันยังไง มีอะไรกินบ้าง <laughs> ก๋วยเตี๋ยวข้าวเหนียวหมูทอดหมูหวานข้าวมันไก่ขนมจีนขนมปัง LS ปลาเช้าขนมครกน้ำส้ม ขนมหวานบัวลอยรสช่องรวมมิตรขนมเยอะเหมือนกันแฮะ ขนมปังข้าวสารยำรวมมิตร โอ้หลายสิบล้านเลย ผู้บรรจบ ก็ที่นี่นี่เขาตั้งโรงทานกันตั้งแต่6 โมงเช้า จนถึงประมาณช่วงบ่ายๆนะครับ ส่วนการทำบุญก็ตามกำลังศรัทธาครับ ก็ถวายวัด เพื่อสร้างโบสถ์สร้างศาลา ตอนนี้พอโควิดบ้านเราเริ่มซาลงแล้ว คราวนี้ก็ ผู้โทษครับ คราวนี้ก็ เราก็ออกมาทำกิจกรรมอะไรแบบนี้กันได้ <laughs> มีโต๊ะให้ยืนกินด้วย รู้สึกคึกคืนนี่นะครับ อยากไปชมบรรยากาศอย่างนี้ที่วัดอื่นๆจังหวัดอื่นๆบ้างจัง ถ้าเกิดมีที่ไหนจัดอะไรแบบนี้ก็บอกกล่าวกันมาได้นะครับ แต่ถ้ามีโอกาสก็จะแวะเวียนเข้าไปเยี่ยมชม แกงเขียวหวาน โรตีกรอบ ถ้าหมดแล้วไม่ทัน <laughs> มีราดหน้าด้วยครับ อันนี้ก็จะมีหอยทอดรสช่อง
หยิบเลยจ้าเข้าแถวเลยจ้า
เตี๋ยว
เข้าแถวเลยจ้า เอาลูกเอานมเอานมไปลูก เข้าแถวเลยจ้า
นะครับที่นี่ก็จะมีผู้ศรัทธา เข้ามาร่วมทำบุญกันเนืองแน่นพอสมควรเลย ข้าวมันไก่ แต่เท่าที่เห็นแล้ว บางคนเขาอาจจะไม่ได้หิวมากแต่แล้วรู้สึกอยากมีส่วนร่วมรับของเล็กๆน้อยๆแล้วก็ไปให้คนอื่นต่อ เอ๊ะขนมครกนะครับ ก็ชาววัดบ้านม่วง อันนี้น้ำส้ม อันนี้มีเข้าแถวเลยนะครับ
เดี๋ยววนๆนะคะ แถวเดียวนะแจกให้ทุกแถวในโต๊ะเลย ให้เดินมาเป็นแถวเดียว
นี่ต้องเข้าแถวนะครับแต่พอดีไม่รู้ว่าแถวอยู่ตรงไหนกัน <laughs> บางซุ้มที่คนก็เข้าแถวยาวเลยโดยเฉพาะน้ำนะครับ มีลูกชิ้นด้วยลูกชิ้นก็มี ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆก็มานะครับ ก๋วยเตี๋ยวรถเข็นก๋วยเตี๋ยวสามล้อ อันนี้ร้านสามพี่น้องนะครับร้านก๋วยจั๊บ อร่อย อ๋อไส้กรอกก็มี โอ้ อันนี้อะไรอะครับ
ข้าวเมาทอดครับ
อ๋อข้าวเมาทอดมีข้าวเมาทอดด้วย ข้าวเมาทอดทำจากอะไรอะครับ
ทำมาจากกล้วยไข่กับ ตัวมันเป็นข้าวเม่านะครับ
อ๋อเราใช้ข้าวเม่าแล้วก็อ๋อถั่ว อ๋อดีจังเลยดีจังเลย วิน่าอร่อยมากครับ อุ้ยทำไมแถวนี้คนเยอะจัง อ๋อแถวนี้ก็ต่อ ไส้กรอกไส้กรอก โอ้แถวนี้ก็เป็นอีกแถวหนึ่งที่ยาวมากเลยนะครับ ไม่รู้มีอะไรเดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่า อ๋อตอนนี้เป็นข้าวเหนียวหมูทอดนะครับ ของกินง่าย ถึงจบงานกฐินแล้วก็ยังสามารถกินได้นะครับ นี่หน้าแถวยาวเชียว โอ้อีกแถวนึงที่ยาวเลยก็หมูกระทะ นี่หมูกระทะยาวไปถึงนู่นเลย <laughs> เดี๋ยวดูหน่อยหมูกระทะเคยกินแต่ที่ร้านเนาะเดี๋ยวดูซิว่าในงานนี้หมูกระทะทำยังไง อ๋อเขาก็เอาใส่จานเนาะก็จะมีมาม่ามีหมูมีน้ำจิ้ม ราดให้เสร็จสรรพเลย แต่ที่ไส้กรอกอีสานไส้กรอกอีสานนี่เห็นมี2ซุ้มละ มี2ร้านโอ้โหเตรียมมาเยอะมากเลย <laughs> กาแฟก็มีนะครับสำหรับคนรักสุขภาพ แบบไม่อยากกินอะไรหนักๆก็จัดกาแฟได้นะครับ อากาศหนาวๆร้อนๆคือเราขึ้นหนาวอย่างนี้ก็มีไอติมนะครับ มีไอศครีม โอ้แถวนี้ยาวมากก็น้ำครับอันนี้น้ำ มีน้ำด้วยมีหมูทอดด้วยเอ้ยเมื่อกี้เป็นแกงเขียวหวาน ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วอ่ะ โอ้ยทุกคนขันแข็งกันมาก นี่แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีบูธนะครับ เราก็สามารถที่จะแจมก็ได้เลยครับ ใครมีกำลังศรัทธาก็บริจาคใครไม่มีกำลังศรัทธาหรือจะมาทานก็ได้ ทีนี้เราจะไม่ว่ากันนะครับ มีบ้างเหมือนกันนะครับที่ <laughs> เอากลับบ้านเลยเมื่อกี้ก็เห็นมีเด็กบางคนนี่ก็ถือแซนด์วิชที 6-7 อันนะครับ
เราคุยกันไปอะ
นี่ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆมาเป็นร้านเลยก็มีนะครับ <laughs> มีตรงนี้ที่เตรียมไว้ให้แล้ว แล้วก็มีเป็นร้านด้วยปรุงสดๆ ส่วนทางนี้ก็มีผัดไทย โอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เยอะเลย เหมือนคนจะชอบกินก๋วยเตี๋ยวก็เหมือนกันนะเนี่ย โรตีก็มาครับ <laughs> โรตีครับ แต่ทุกๆวันก็จะหาเลี้ยงชีพโดยการขายโรตีแต่พอถึงเทศกาลแบบนี้ เราก็จะออกมาเพื่อที่จะทำบุญกันนะครับ ก็ถือเป็นบรรยากาศที่นะอบอุ่นดี
ให้คณะน้องพี่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เดินทางมาถึงแล้วอนุโมทนา
ตรงนี้ก็เป็นไอติมอีก จุดหนึ่ง แต่ตอนนี้คนเข้าคิวเยอะจังมีอะไร อ๋อ อันนี้อะไรอะครับ อ๋อข้าวเหนียวหมูทอด <laughs> อ๋อข้าวเหนียวหมูทอดนี้จะเป็นที่นิยมเหมือนกันนะครับคนเข้าคิวกันเยอะมากเลย <laughs> แต่ละซุ้มเนี่ย เดี๋ยวไปดูไอติม ร้านประบุญ BM ไอติมหวาน ที่ร้านประบุญ วันนี้ไอติมนี่ผมเห็นนี่มา มีเป็นสิบสิบถังนะเพราะมีหลายเจ้า อากาศอย่างนี้เหมาะมากครับกับไอติม เป็นไงบ้างครับ งานบุญของบ้านเรานี่แหละครับ เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะครับเป็นช่วงที่เราจะมาเสียสละ ทำเพื่อสังคม ทำคนที่ คือเป็นการ พัฒนาจิตใจกันด้วยนะครับให้รู้จักเสียสละ
การบวชพระ วันนี้มี
รู้จักทำเพื่อผู้อื่น แล้วก็ได้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยการสร้างโบสถ์สร้างศาลา
เป็นทำเข้าป่ามหากุศล เป็นเข้าป่า
จริงการทนุบำรุงพระพุทธศาสนาก็ทำได้หลายวิธีนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีนั้น เราสามารถทำวิธีไหนก็ได้หรือจะเลือกทำวิธีไหนหรือได้หลายวิธีพร้อมกันก็ได้ ถ้าทำดีมันดีด้วยกันทั้งนั้นเลยนะครับ แล้ว เขาทำบุญกฐินกันยังไงเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูข้างในดีกว่า
ดี
แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในวัดกันดูดีกว่านะครับ
โยมจะทำบุญ ด้วยอานิสงส์ผม
นี่ก็จะเป็นการทำบุญใหญ่อีกครั้งหนึ่งของประจำปีนะครับ ก็จะมีการบริจาคหรือจะซื้อผ้าไตรแล้วก็ถวายบางคนก็ทำบุญเป็นครอบครัว นี่เรามาตอนเช้า อ๋อข้างในก็มีแจกเหมือนกัน เมื่อกี้ข้างนอกคือของฆราวาสนะครับ แล้วเดี๋ยวข้างในนี้ก็คือของ พระภิกษุละ แต่ตัวนี้ก็ยังเป็นของฆราวาสข้างในโรงทานน้ำส้ม นี่แหละครับ เสน่ห์ของการร่วมมือร่วมใจ ไม่ว่าศาสนาไหนถ้าเกิดความร่วมมือร่วมใจกันมันก็ จะรู้สึก มีความสุขนะ แล้วพบกันใหม่ครับ
ลบออก ถือว่าเป็นเศษขยะในหัวใจอย่าเก็บมาถึงแม้จะค้างในใจ ก็ชำระไปเรื่อยๆเรื่อยๆขอให้ความอิ่มใจที่เป็นบุญเป็นกุศลอยู่ในใจให้มาก เป็นความทรงจำที่บันทึกได้ตลอดชีวิต และไม่มีวันเต็ม โทรศัพท์ยังมีวันที่จะเต็ม memory ยังมีวันที่จะเต็มนะ ฉะนั้นหัวใจของเราต้องบันทึกความทรงจำที่ดีไว้ เพราะว่าปลื้มใจตลอดกาลขออนุโมทนาสาธุการนะ และสำหรับคุณโยมที่ทำบุญทำกุศลนั้นนะ ก็จะเป็นที่รัก สังเกตว่าคนที่มาทำโรงทานคนที่เป็นเจ้าภาพกฐินนะคนที่เป็นบริวารกฐินนะที่มาร่วมในงานนะเขามีความรู้สึกแบบอิ่มใจเหมือนได้บุญเต็มที่นะ แล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นนะเก็บความรักความผูกพันความทรงจำนี้ไว้ในใจตลอดไป และชื่อเสียงของผู้ที่ทำบุญทำกุศลก็เป็นที่น่ายกย่อง สรรเสริญนะไปทุกที่ทุกสถาน กลิ่นน้ำหอมนี่แม้ว่าจะหอมตามลม ก็ยังสู้กลิ่นทานกลิ่นศีลไม่ได้ เพราะว่าหอมทั้งทวนลมและตามลม
เอาละครับ เริ่มแห่กันแล้ว แต่ดูบรรยากาศสักหน่อยนะครับ อันนี้คือบรรยากาศการแห่กฐินนะครับ หลังจากที่กินอาหารกันเรียบร้อยแล้ว ในขณะที่เดินแห่นี่จะมีการให้ทานเลยนะเหมือนกับ ประเพณีบวชนาคนะครับบวชนาคเลยเหมือนกัน คนเยอะเหมือนกันนะครับ